โอเคขอกราบสวัสดีท่านอะไรลิ้มพันเอาใหม่โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะผม Little Nightmares ภาคที่2ตอนจบแล้วนะผมคิดว่านี่น่าจะเป็นตอนจบแล้วผมครั้งนี้เราน่าต้องไปสู้กับติมแมนแล้วไม่ต้องพูดเยอะเราไปกันเลย อันนี้มันเราจะไปสู้กับติมแมนโดยตรงเลยนะผมซึ่งผมก็ไม่ get เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะเนาะ ลืมไปละ ปีนขึ้นเอาปีนอ๋อลืมไปต้องไปกดนี่ โอเคเมื่อกี้ผมไปดู อันนี้เหรอดู ไอ้จี เออ ค่อยๆปีน เนี่ยเรานั้นจะสู้กัน ผมขอเปลี่ยนหมวกก่อนเปลี่ยนหมวกเป็นของต้นฉบับอ๋อ เปลี่ยนหมวกไม่ได้แฮะ ผมไม่สามารถใช้ เมาส์ได้อะทุกคน ไม่สามารถใช้เมาส์เพื่อแบบเลือกได้ผมงงดิ ก็ค่อยปีนก็ค่อยปีนปีใหม่อะปีใหม่ เอื้อมีน้ำไหลลงมาด้วย มาละ โอ้โหเสียงเพลงเหมือนตอนสู้กับบอสอะ พลังแบบตูมตามพลังอเวนเจอร์ไอ้เชี่ย ไป มาแล้วมาแบบเป็นหนังผีเลย มา เชี่ยถอดหมวกแล้ว รอไปกับน้ำแล้ว เรือพลัง dark energy แห่งความมืด กดไง กดไม่เป็น กดไงวะ อ๋อเราจะต้อง กดเมาส์ตามนี้ปะ ใช่ปะวะ ขวา E ซ้าย W เหมือนตินแมนพลังจะเริ่มสูญสลายไปแล้ว เอื้อตัวสลาย พลังเหมือนจะหมดแล้วฮะ เอื้อตัวสลายหาย อะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งอะแล้วเสียงเพลงโคตรบิ้วอะ กดไงวะ อะไรอะ อ๋อรู้แล้ว เป็นการเคลื่อนตึก ไอ้ใหญ่ๆนำมาหาเรา เหี้ยประตูเปิดด้วยสัตว์โคตรเจ๋ง โอเคมา เย้ได้ quest <laughs> ประตูเปิดเองซะด้วย อะไรอะ หืม ห้องประตูอีก เตรียมเปิดแทนเธอ หืม ว้าบเหรอ อ๋อ หืม เชี่ยวาร์ปเป็นแบบประตูมิติเลย ที่เดิมเหรอ อะไรอ่ะ เมื่อจริงๆเราต้องวิ่งไปออก อันนี้มันจะเป็นอันนี้ปะแต่ที่ดู ต้องวิ่งวนเหรอ โอเคครับ ผมนั้นได้ไปนั่งดูแล้ว ด้านไหนมีเพลงเราต้องไปด้าน นั้น เนี่ย ไม่ได้สังเกตโอเคมาอีกทีโอ้โหนั่งงงไปเป็นชาติ ไม่มีเพลง อันนี้เสียงเพลงชัด โอเค เนี่ยมาละโอเค โอ้โหผมแบบไปดูพี่เอกมาเขาแบบ จับเสียงเพลงเนาะแต่ผมก็เดินวนมาเป็น10 กว่ารอบ หวัดดี ไม่ใช่ตรงนู้นต่อ ไม่ใช่ฮะ เนี่ยชัดมาก ผมจะเปิดยังไง มันจะเปิดยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ หรือว่าตรงนี้กับตรงนี้มันคือที่เดียวกัน ใช่ฮะ นี่ไงแล้วผมเนี่ยต้องไปเข้าจากทางด้านนู้น โอเค โอเคมา โอ้โห กว้างใหญ่ วันนี้มันเหมือนเป็นก้อนโคลนหรือเนื้อวะทุกคน เพลงไม่มีวะ หรือว่าจริงๆเราต้อง อันนี้วะต้องไปดันก่อน นี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ ฮึบโอเค โอเค โอ้โห3รอบ แต่ที่ดูเนี่ยต้องผ่านสัก3รอบทุกคน จะเจอยังเนี่ยพี่ซิกพี่ซิกอยู่ไหน เฮ้ย ถ้าเสียงมาจากทางนี้ นี่ไง เจอแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ บิ๊กเบิ้มมากพี่ซิก เออ เรียกรัวๆเลย อ๋อ โอ้โหต้องใช้ค้อนประทุบกล่องเสียงเพื่อให้นางกลับมาเป็นเหมือนเดิม ทุบ ความมืดบอดในตัวพี่ซิก ฉันจะช่วยเธอเอง เอื้อวิ่ง ฮึบ เอื้อพี่ซิกกรีด วับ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  ฮึบ นางโกรธมากเอ๊บ เอ้าเหี้ยติดอีกโอ้แย่ละ อ๋อหัว วิ่งตามไป เนี่ยขวานเจอละ ยังคุยอย่างนี้มาให้ทำอีก เอามา นี่ ว่าผมจะเอาไปล่อจากทางด้านนู้น เนี่ยผมก็จะไปล่อพิซิก เอ้าไอ้เชี่ยหลบไม่ทันนี่หว่าเอา ไปเยียบนางไวมากทุกคน อ๋อเหมือนการกดคิวเรียกจะเป็นเหมือนแบบเสียงแบบหลอนนะ ไม่ทันนี่หว่า ไม่ทันนี่หว่า โอ้มันยากจังวะ ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคมา ขอเข้าเรียกงึบ ทำไมวิ่ง โอ้โหพลังรุนแรงมาก รุนแรงมาก พลังรุนแรงจริง ไงต่อ พิซิกไหม อ๋อเหมือนมันจะกลายเป็นแบบ พลังแบบเสียงหลอนฮะเสียงหลอนให้แก่ซิกอะไรเงี้ย เจ้าขวานโอเค วิ่งกลับมา พลังโอเคดูเลย ต้องถามก่อนว่าขวานอยู่ไหน ขวานกูอยู่ไหน อาวุธสุดโหดกู โอ้ยปวดหัวเว้ย มันยากมันเย็นจังวะ ฮึบ ฟาดโอเค ตอนแรกผมหาความผมไม่เจอว่าคือกูงงมากว่าขวานมึงไปไหน ซิก ซิกอยู่ไหน ซิกจ๋า กลับมาเป็นเหมือนเดิมยัง ไม่เจอขวานแล้ว โอ้โหอีกแล้วเหรอ ขวานมันจะอยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยแหละ ขวานอยู่นู่น เอ้าโดนกูเพราะมือมันเข้ามาเอ้า โดนกูง่ายดีแฮะไอ้เหี้ย ไม่ได้ โอ้โห ยากจังอะ ทำยังไงวะถึงจะแบบ เข้าไปได้ประชันชิดตัวแบบง่ายๆไม่เข้าใจเว้ยคือผมงงมาก ฮึบโอเค ฮึบ บาดโอเค ได้ทีวะไอ้เชี่ย ซิกกลับมายังเฮ้ยกลับมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ว่า ยังเป็นแบบพลังนี่อยู่ อึ๊บแต่ขวามึงใหญ่มากอ๋อโอเค เฮ้ยฮ่าฮ่าเป็นซิกเดี๋ยวฮะฉันจะช่วยเธออ๋อ อ๋อไอ้เหี้ย คือกูก็ไม่คิดว่ามันจะปัดหรอกคิดว่าแบบคนจะแบบไปรอเฮ้ยใส่หน้าแล้วแบบต้มจบ เกมนี้ยากกว่านี้กูยังไม่แพ้ง่ายกูยังไม่ตายง่ายขนาดนี้เลยกูกระจอกกระจอก โอ้เหนื่อยวะ นี่ฟาดโอเคพลังหาย เอื้อพลังหายพลังหาย เอื้อพี่ซิกกับร่างเป็นเหมือนเดิม เอื้อ พลังหมด โอเคจบวิธี พี่ซิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ พี่ซิกมึงวิ่งไวมากไอ้สัตว์ กูแตะได้นะไอ้เหี้ยกูช้ามากเลย เฮ้ยอะไร กูตก อ๋อ พี่ซิกก็ยังหนีต่อ ผมไปวิ่งตามพี่ซิกเฉยเลยเว้ยเมื่อกี้ เฮ้ย พี่ซิกรอด้วย ซิกโอ้โห วิ่งเร็วโมโน เอื้อ ฮึบ พี่ซิกดึงฉันขึ้นไป มองหน้าแป๊บนึงพี่ซิกก็เอ้ยโมโนก็พยายามกระดิกกระดิกตัวขึ้น เอื้อ น้ำตาแตกไอ้เหี้ย ผมเคยเห็นฉากนี้มาแล้วเว้ยทุกคนแต่พอแบบเล่นเองมันผูกพันกับตัวละครแล้วคุณก็ใจใช่ปะ เศร้าอ่ะแบบเหี้ยไอ้เหี้ย กูสิไข่จริงเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยน้ำตาแตกไอ้สัตว์ไม่สัตว์โมแต่แม่งเศร้า มากเลยเว้ยเต้นเองมันแบบ อารมณ์ feel แบบการสู้แบบเพื่อแบบอะไรแบบมันแบบมันฝังลึกในจิตใจแบบได้ยินแบบคนเหี้ย โอเค ฟิสิกส์ มีโมโนคือผมชอบจำอะไรก็ไม่รู้สับกัน มันเหมือนเป็นคลื่นเลยฮะ เหมือนสมองอะไอสมองเด้งๆอะ เย่ มันเศร้าแต่กูยังจะเย่ก่อน แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยเล่า ละกันแต่หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละเนื้อเรื่อง ผมต้องไปทางไหนอะหรือว่าผมต้องเดินเอียง ทางไหนวะ ต้องไปไหนอะ เฮ้ย เจอ อะไรอะเก้าอี้เหรอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเก้าอี้แหละนี่ไง คนครอบครองพลังคนต่อไป มองซ้ายมองขวา พลัง ใช้พลัง เหี้ยอายหมด เศร้าไอ้เหี้ยน้ำตาแตก ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม ซาด เป็นฉากจบที่ผมเห็นตอนแรกผมแบบไอ้เหี้ย น้ำตาแตกแบบแตกจริงๆ เอื้อแล้วก็ค่อยโต อันนี้คือผมก็ไม่ชัวร์นะเรื่อง ทฤษฎีแต่เหมือนเขาน่าจะพูดกันว่า เหมือนมันนั้นจะเร่งเวลามาให้ตัวเองแบบหรือไม่มันก็ย้อนสักอย่างมั้งผมนี่ก็ลืมแล้ว เพราะผมค่อนข้างที่จะชอบโมโนนะ ชอบโมโนกว่าซิกเว้ยตรงที่โมโนแม่งรักเพื่อนไงแค่นั้นแหละมันช่วยซิกแบบสุดใจแต่ว่า ซิกมันก็ไม่ค่อยเป็นคนดีหรอกมันก็เด็กอะ เข้าใจในมุมหนึ่งว่ามันเด็กแต่มันก็แบบมันเห็นแก่ตัวเกินเว้ย โอเค ก็กลายเป็นติมแมนตัวสีดำ ในเนื้อเรื่องภาคแรก Little เอาวะ ไอ Lady สักอย่างThe Lady อ่ะอาจจะเป็นซิกนะ หลายๆคนแค่คาดการแบบอย่างนั้นนะ แต่ว่าภาคสองอ่ะ โมโนเป็นแบบ ติมแมนอ่ะถูกแล้ว แล้วก็ประตูก็ปิดแล้วก็เป็นช่วงเวลาวนลูป ซึ่งผมจะมาเล่าทฤษฎีของภาคสามให้ฟังกันละกันจากที่ผมนั้นนะไปฟังมันผ่านนะภาคสามจะค่อนข้างที่จะแบบ มีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับภาคหนึ่งและสองอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ ติมแมนหรือ The Lady นะ แต่ว่าก็ยังไม่มีความชัวร์นะเพราะว่าเหมือนแต่ว่ามันก็อาจจะเชื่อมโยงนะทุกคนอันนี้เราต้องรอดูกันอีกทีนะเพราะเราเห็นแค่ teaser นะ บางทีอาจจะเป็น Easter egg ก็ได้นะ แต่ดูๆแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นว่ะแล้วตัวละครสองตัวนั้นมันก็อาจจะเกี่ยวโยงกับในโลกอันนี้ก็ได้ใครจะไปรู้โอเคขึ้นเครดิตนะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เดือนนี้เดือนอะไรวะลืม เดือนสิงหาอีก2เดือน Little Nightmares 3 ออกครับผม รอเจอกันเลยนะผม ก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีคลิปลงขนาดนั้น <laughs> เจอกันครับผม เดือนตุลาสวัสดีครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน รอเลย บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ